ใช้หมวกแดงไลท์ฟาร์มของมันต้องมี
ยักษ์ครับ
ออกแบบฟรีโลโก้ฟรีส่งฟรีทันที
ใหญ่มาก
อยากได้อะไรบอกมาเลยพี่ของดีฟังดีทั่วไทยใช้หมวกแดงใช้หมวกแดงใช้หมวกแด
อลังการ
งเจ้าของคาเฟ่อยากตั้งอยากปัง
ใหญ่มากนะครับใหญ่มากเลยอันนี้เป็น แบบสูบลม
แค่ตั้งมาสคอตคนก็หยุดเดินทางจุดเช็คอินใหม่คนถ่ายแล้วแชร์แป๊บเดียวร้านแน่นกำไรไหลมาเพียใช้หมวกแดงใช้หมวกแดงใช้หมวกแดงงานวางงานวัดงานบุญงานเทศกาลไม่มีตุ๊กตาพองลมคนเดินผ่านมีไฟมีสีลายสกรีนแบบแจ่ม
สูบลมในตัวนะครับเดี๋ยวพาไปดูพัดลม เฉพาะหนวดก็ ใหญ่มาก อันนี้เป็นพัดลม เป็นพัดลมนะครับเป็นพัดลมสูบลมเข้าไป
จะพูดเล็กๆหรือใหญ่เราจัดให้แหลม
พองลมนะครับเป็นตุ๊กตาพองลม
ใช้หมวกแดงใช้หมวกแดงใช้หมวกแด
นะ ความใหญ่
ง
อันนี้เป็นข้างหลัง
เจ้าของฟาร์มร้านเหล้าคาเฟ่ร้านข้าว
มาลองได้เลย
อยากให้ร้านว้าวต้องมีตัวเรียกข่าว สั่งด่วนวันนี้มีโปรราคาดี
น้ำขนาดใหญ่เลย
ขอตัวไหนทำได้เป็นหมื่นแบบพี่ ใช้หมวกแดง ใช้หมวกแดง เจ้าของคาเฟ่อยากดังหรือจักบุคคล มีบอลลูนตั้งพื้นให้คนมองตอนยอง
สั่งได้นะครับวันนี้สระน้ำเป่าลมนะเป็น พี วี ซีนะเป็น พี วีซีนะ
สร้างสีสันเสริมภาพลักษณ์ดูเด่น
เล่นได้นี่เลย พื้นที่ขนาดใหญ่
ใครเดินผ่านก็อยากเซลฟี่ให้เห็น
จะมีแถมไปครบชุดเลยนะครับมีครบชุดพร้อมเลยพร้อมใช้เลยนะครับ
ใช้หมวกแดงใช้หมวกแดงใช้หมวกแด
อุปกรณ์เป่าลมต่างๆมีครบเลยนะครับ
ง ใช้หมวกแดงไล่ปามของมันต้องมี
นี่คือ เป็นตัวเป่าลมของเขาปั๊มลมสูบ
ออกแบบฟรีโลโก้ฟรีส่งฟรีทันที
นะครับแล้วก็ปิดไว้เลยนะครับ ปิดลมไว้เลย
อยากได้อะไรบอกมาเลยพี่ของดีฟังดีทั่วไทยใช้หมวกแดงใช้หมวกแดงใช้หมวกแดงมาสคอตตุ๊กตาดมเป็นบอลลูนจะเทศกาลไหนหรือจัดแคมเปญคุ้ม
ลมมือกรุงเทพ ใหญ่มาก โอเคนะครับขอบคุณครับ
ใช้หมวกแดงรับหาของแค่บอกเรามา
ปลาหมึกยักษ์ครับปลาหมึกยักษ์
ครบจบในที่เดียวไม่มีเวลาช้าทักมาเลยทักมาเลยใช้หมวกแดงใช้หมวกแดงใช้หมวกแดง
สูงใหญ่มาก อลังการ ใหญ่มากนะครับใหญ่มากเลยอันนี้เป็นแบบสูบลมสูบลมในตัวนะครับเดี๋ยวพาไปดูพัดลม เฉพาะหนวดก็ หนวดก็ใหญ่มาก อันนี้เป็นพัดลม เป็นพัดลมนะครับเป็นพัดลมสูบลมเข้าไปพองลมนะครับเป็นตุ๊กตาพองลม นะ ดูความใหญ่ อันนี้เป็นข้างหลัง